ถ้าใครพร้อมแล้วนะครับกำหนดจิตนะครับ ให้เรากำหนดจิต ไปที่ถ้ำเมืองนะ มีใครยังไม่เคยไปถ้ำเมืองนะบ้างนะครับ ใช้กำหนดจิตไปได้เนาะ นะครับ กำหนดจิตเอา เวลาเราไปสวดเนี่ย เราอาจจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปได้นะครับกำหนดจิตเห็นภาพท่านด้วย นะครับ สวดกับเราหรือว่าอยู่บริเวณนั้นกับเราก็ได้นะครับ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ